ให้พวกเราทำท่านินจา
ทำแบบไหน
อ๋อมา
มามามา
แอลก็ดีปะเนี่ย ท่านินจาเคยเห็นไหมครับพร้อมกับพูดคำว่านิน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 
โอ้ยฟัง อ่ะทำมือทำมือทำมือ ย่อลง
อ่าย่อลงย่อลงย่อลงครับย่อลงพร้อมกับสับเท้าสับเท้าซ้ายขวาพูดด้วยว่านิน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  นินจา
นี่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 
นินจา
นี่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 
ต่อไปท่าที่สองถ้าหากครูพูดคำว่าซามูไร
ซามูไร
ให้ทำท่าชักดาบพร้อมกับพูดเสียงชักดาบว่าเสียง ชักดาบ ซามูไร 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 นินจา ซามูไร ยอดเยี่ยมสองท่าแล้วใช่ไหมครับต่อไปท่าที่สามถ้าครูพูดว่า ผีบ้า ผีบ้า
เขาแมนบอกเขาคนดี
ถ้าครูพูดว่าผีบ้าให้
พี่
ทำท่า
ขอไอ้
อ่ะ ผีบ้า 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 นินจา ซามูไร ซามูไร ผีบ้า ผีบ้า ท่าสุดท้าย ถ้าครูพูดว่า คนป่าให้เอามือมาป้องปากแล้วก็ คนป่า คนป่า นินจา โอ้ยสิมาเสียงจากไหนนินจาเนี่ย นินจา ซามูไร ผีป่า เดี๋ยวมันบอกมี นินจา ซามูไร คนป่า ผีบ้า ผีบ้า ต่อไปเอาจริง เอาพร้อมองต้องจับตาดูจับตาดู จับตาดูถ้าใครทำถูก ถ้าใครทำถูกมารับรางวัลเลยสดสดร้อนๆพวกเราพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงเฮ่หน่อย ชูรับมาด้วยพร้อมแล้วเฮ่หน่อย พร้อมพร้อมจับตาดูนะจับตาดู
เจ้าของจับตาด้วย
อ่า
อันกะยะเห็ดถอแอลว่าดีนะ
อ่าจับตาด้วยอ่าพร้อมเริ่ม นินจา ซามูไร ซามูไร คนป่า ผีบ้า ผีบ้า ซามูไร นินจา ซามูไร คนป่า ผีบ้า นินจา ว้ายเสียงเหมือนกัน โอ้ยนินจาจะไหนมาเสียงเหมือนกัน จับภาพทางไหนมาสักครู่
ทางทางฝั่งโน้นอ่ะเสียงเยอะเลย
อ้าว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 ตบมือตัวเองหน่อยตบมือตัวเอง
สุดยอดเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอ replay ภาพนิดหนึ่ง
ค่ะ
replay ภาพนิดหนึ่งเอากล้องนั่ง เดี๋ยวจะมาประกาศผลขอดู